ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.สาขาเวียงเชียงรุ้ง เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง เปิดดำเนินงานตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 เพื่อดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน ตั้งอยู่เลขที่ 78 หมู่ที่ 11 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย เป็นอาคารพาณิชย์สูง 2 ชั้น ชั้นที่ 1 ให้บริการด้านการเงิน การธนาคารและงานธุรการ ชั้นที่ 2 ให้บริการด้านสินเชื่อ บริหารงานโดย นางสาววิจิตรา พิชยวงศ์ ผู้จัดการสาขาเวียงเชียงรุ้ง มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานทั้งหมด 15 คน ให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.มีการจัดสรรพื้นที่ด้านหน้าและด้านข้างสาขาเป็นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีที่จอดรถและโต๊ะสำหรับผู้พิการพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ไว้บริการ มีการติดตั้งกริ่งปุ่มกดเรียกพนักงานมาบริการ ณ จุดบริการผู้พิการได้ ป้ายบอกทิศทางไปจุดบริการต่างๆ อย่างสะดวกและชัดเจน ป้ายห้องน้ำ และธนาคารยังมีการกำหนดให้พื้นที่ของธนาคารเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ 100% มีจุดคัดกรองลูกค้า ตรวจวัดอุณหภูมิ อ่างล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ไว้บริการ มีช่องทางการรับฟังข้อคิดเห็น ข้อร้องเรียนลูกค้า ติดตามปัญหา และปรับปรุงการให้บริการ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจ และสะดวกต่อการรับบริการมากที่สุด ธ.ก.ส.สาขาเวียงเชียงรุ้ง ได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการลูกค้า ดังนี้ 1. ระบบคิวออนไลน์สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อโดยการนัดหมายล่วงหน้า 2. การให้บริการผ่าน A-Mobile เช่น โอนเงิน จ่ายบิล หรือเติมเงิน 3. การให้บริการการทำธุรกรรมที่เครื่อง ATM จำนวน 1 เครื่อง และเครื่องปรับสมุดจำนวน 1 เครื่อง 4. การให้บริการลูกค้าที่เป็นร้านค้าผ่านแอปพลิเคชัน ร้านน้องหอมจัง ซึ่งเป็นการโอนเงินเพื่อรับชำระค่าสินค้าและบริการ 5. ระบบการให้บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่ SMS Alert บนระบบ BAAC SMS Alert สำหรับการแจ้งเตือนรายการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝาก 6. โครงการจัดทำบัตรสมาร์ทการ์ด อสม.เพื่อใช้เป็นบัตรประจำตัวสมาชิก อสม.ใช้บัตรซื้อสินค้า และใช้ถอนเงินสดผ่านเครื่อง ATM หรือ CDM ช่วยอำนวยความสะดวกและผลักดันสู่สังคมไร้เงินสด 7. การลงทะเบียนแสดงความประสงค์ขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับเกษตรกรและครอบครัวเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ผ่าน LINE Official BAAC Family จัดให้มี Facebook LINE หัวหน้ากลุ่มลูกค้า LINE หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เพื่อติดต่อสอบถาม แจ้งปัญหาการให้บริการ นอกจากที่ธ.ก.ส.สาขาเวียงเชียงรุ้ง ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานด้านสินเชื่อ และด้านการเงิน ธนาคารยังมุ่งเน้นการพัฒนาชนบทด้วยการพัฒนาการประกอบอาชีพของเกษตรกร นอกเหนือจากภารกิจของธนาคาร ธ.ก.ส.สาขาเวียงเชียงรุ้ง ได้เข้าไปสนับสนุนชุมชนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเปิดจุดบริการนอกพื้นที่ให้บริการ เปิดบัญชี จัดทำ ATM ฝากเงิน รับชำระหนี้เงินกู้ และอื่นๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการเดินทางมาติดต่อใช้บริการธนาคาร โครงการธ.ก.ส.อาสาพัฒนาสังคม โดยพนักงานธ.ก.ส.เวียงเชียงรุ้ง ได้ทาสีให้โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง
บัดนี้ ธ.ก.ส.สาขาเวียงเชียงรุ้ง พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC เพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ขอบคุณค่ะ